สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 13 ธันวาคม 2567 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดน้ำค้างนะครับ ไม่ได้เจอนานอยู่ทุกท่านงวดนี้เจอก็นำมาฝากคุณผู้ชม ใบนี้เป็นข้อมูลทางใต้ของอาจารย์นะครับ สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้ 6 กับ 7 นะครับ 2 ตัว เลขชุดให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้น 4 ชุดด้วยกันนะครับ มี 75 76 77 แล้วก็ 78 ครับ ส่วนวันที่ก็จะอยู่ด้านล่าง 16 12 2567 มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลทางเหนือนะครับ สูตรคำนวณชุด 3 ตัวของอาจารย์ทำได้ 3 ชุดทุกท่าน มี 319 317 แล้วก็ 397 2 ตัวอยู่ด้านล่าง 6 ชุด มี 13 17 19 37 39 แล้วก็ 77 ตามลำดับนะครับ ตามนี้ทุกท่าน แนวทางสูตรคำนวณของแอดน้ำค้าง ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดโซยุนะครับ ใบนี้สูตรคำนวณล่างนะครับ สูตรล่างทุกท่านสูตรทำมือ งวดก่อนรูปแบบนี้ไม่ได้ลงให้นะครับ จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นมาครบอยู่ มี 1 กับ 6 นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวดับทุกท่าน มาดูงวดใหม่กันอยู่ด้านล่างสุด สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 015 236 นะครับ 015 236 ตัวดับของอาจารย์ได้ 8 กับ 9 ตามนี้ครับ ใบนี้ข้อมูลล่างสูตรทำมือนะครับ งวดก่อนไม่ได้ลงให้ ต่อมาก็จะเป็นสูตร 2 ตัวบนนะครับ งวดก่อนไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกัน แนวทางของอาจารย์จะเห็นว่ามี 3 4 อยู่ทุกท่าน งวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างสุด คำนวณได้ 260 134 นะครับ 260 134 แล้วก็ตัวดับของอาจารย์ได้ 9 กับ 8 ถ้าชอบก็แคปหน้าจอไปนะครับ ถ้าไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่าน เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้น ต่อมาจะเป็นแนวทางสอนบนแบบคู่คี่ของแอดเจ 12 สูตรด้วยกันนะครับ ได้ตัวชนเด่น 3 ตัว ก็คือ 4 6 8 ทุกท่าน 4 6 8 แนวทางของแอดเจนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดคนล่าฝันใบนี้เป็นข้อมูลทางใต้นะครับ แนวทางของอาจารย์คำนวณได้ 3 ชุด 29 28 27 มีตัวกันด้วยนะครับ 92 ต่อมาก็จะเป็นข้อมูล 2 ตัวทางเหนือนะครับ อาจารย์ทำได้ทั้งหมดก็ 6 ชุดด้วยกันทุกท่าน ก็จะมี 01 03 05 81 83 85 ถ้าชอบแนวทางของอาจารย์ก็อย่าลืมตีตัวไปกลับด้วย วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 16 12 67 แนวทางของแอดคนล่าฝัน ต่อมาจะเป็นแนวทางอีกชุดของแอดเอื้อยลานะครับ เป็นข้อมูลชุดเดียว อาจารย์ชอบเลข 3 นะครับ เลขชุดได้ 37 ทุกท่าน มาลุ้นกัน 37 จะมาไหมแนวทางชุดเดียวนะครับของแอดเอื้อยลา ต่อมาครับใครรอแนวทางของแอสมิสเตอร์บอลอาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ เรามาดูแนวทางงวดก่อนของอาจารย์สักนิดนึง งวดก่อนหลุดไปนะครับ แนวทางของอาจารย์ไม่มี 843 ไม่มี 61 ใกล้เคียงที่สุดตรงนี้ก็เห็นจะเป็น 15 นะครับ ทางโดยเลขงวดก่อนประมาณนี้ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา จัดไปทุกท่านสูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้ 3 นะครับ ได้ 3 เลขชุด 3 ตัวให้มาเป็นแนวทาง 6 ชุดนะครับ มี 053 063 073 153 163 173 อาจารย์เน้นไปที่ 153 163 แล้วก็ 173 2 ตัวด้านล่างให้มา 8 นะครับ เน้นมา 3 ชุด ก็จะมี 53 63 แล้วก็ 73 ตามลำดับเลยทุกท่าน วันที่ก็อยู่ด้านบน 16 ธันวาคม 2567 แนวทางของแอสมิสเตอร์บอล มาต่อกันที่แนวทางของแอดวุฒนะครับ เป็นข้อมูลไทยล่างทุกท่าน งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย เลขเด่นของอาจารย์ได้ 9 กับ 6 ก็ 6 เข้า เลขชุดนี้เข้าชุดเด่นชุดเน้นของอาจารย์เลยนะครับ ตรงๆทุกท่าน 61 หวยออก 843 61 งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้ 6 กับ 8 ตัวรองก็คือเลข 2 เลขชุดของอาจารย์ทำได้ก็จะมี 26 27 28 กับ 58 ครับ อาจารย์ติดดาวเด่นเน้นมาที่ 26 กับ 28 ชุดกันก็จะมี 56 57 แล้วก็ 29 จัดไปครับแนวทางของแอดวุฒ วันที่อยู่ด้านบนสุดครับ มาต่อกันที่แนวทางดับสนบนของแอดมุก งวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างฝั่งทางขวานะครับใบนี้ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลชุดคู่โต๊ดบนนะครับ คู่โต๊ดบนของอาจารย์งวดก่อน เข้า2ชุดนะครับ 34 กับ 38 ทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบนี้ใครถามหามาแล้วนะครับ 16/12/2567 สูตรของอาจารย์ได้ตัวชน2ตัวก็คือ 1 กับ 4 นะครับ เลขชุดก็อยู่ด้านล่างตามลำดับเลยทุกท่าน แนวทางสูตรคำนวณของแอดมุก ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสอนอล่างเลขเด่น4ตัวสูตรนี้นะครับของแอด windy งวดที่ผ่านมามีเลข6นะครับเข้าหลัก10หวยออก61ทางเดินเลข4งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด ใครตามงวดใหม่มาแล้วนะครับด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้6 7 8 9นะครับ6 7 8 9ใบเต็มก็จะประมาณนี้ ใครชอบใครตามก็เก่งกันดูนะครับ นำข้อมูลไปใช้อย่างมีสติทุกครั้ง เป็นเพียงสูตรคำนวณทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของหวยดังวัดป่านะครับเป็นสูตรจากตาราง ด้านบนได้90ตรงกลาง26ข้างล่าง41เลขชุดก็อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดอินซีเท่า3ตัวด้านบนนะครับมี055 065 075ด้านล่างได้277 287 297ครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางชุด3ตัวของแอดคาน แนวทางของอาจารย์ก็ตามที่เห็นสำหรับงวดก่อนหลุดไปนะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดกลมนะครับ ท้ายรางวัลที่ 1 อาจารย์ให้มาครบแล้วนะครับ ใบนี้เป็นใบที่ 2 อาจารย์ทำได้ 351 นะครับ สองตัวก็จะมี 3551 แล้วก็ 13 ต่อมาก็เก็บตกแต้มนะครับ ใบนี้แต้มรวมรสนของแอดละเด่นงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ไม่มีแต้ม 5 งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุด คำนวณได้ 056 124 นะครับ อีกใบหนึ่งก็จะเป็นแนวทางแต้มล่างของแอดหยกครุฑ อาจารย์คำนวณได้ 90134568 ครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ